อยากให้ที่นี่ถูกค้นพบมาก ฉันอยู่ลำปางมา 4 ปีไม่เคยเจอที่นี่ได้ไง วันนี้เรามาที่ผาหอบ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ที่นี่เรียกได้ว่าเป็น unseen ลำปางที่หนึ่งเลย ขนาดป้ายยังบอกไม่ต้องตาม GPS ข้างในนี้มีความเงียบสงบและเป็นธรรมชาติสูงมาก และที่นี่จะมีพี่ดงซึ่งเป็นนักอนุรักษ์และพัฒนาการท่องเที่ยวอยู่ดูแลที่นี่มา 9 ปีแล้ว และมีน้องกาแฟที่เหมือนอาบน้ำวันละ 10 รอบคอยต้อนรับแขกที่เข้ามา พี่ดงแกให้ความรู้ความเป็นมาสอนวิธีการพายดูแลความปลอดภัยรวมถึงเป็นตากล้องให้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ไปดูภาพที่พี่แกถ่ายสวยมากเอาจริงๆ เราไม่เคยพายเรือมาก่อน นี่เป็นการพายเรือคายักเป็นครั้งแรก เพิ่งรู้ว่ามันต้องใช้ความสีมัคคา เอ้ย สามัคคีเป็นอย่างมาก แรกๆพายซ้ายไปขวาพายขวาไปซ้ายไปข้างหน้าแต่ถอยหลัง หลังๆเริ่มจับทางได้และได้หันไปมองภาพธรรมชาติรอบๆ ให้ฟีลลิ่งเหมือนเรากำลังพายเรือท่ามกลางภูเขาที่โอบกอดเราไว้ ซึ่งเป็นลักษณะของผาหอบที่นี่ด้วย สำหรับใครที่สงสัยว่ามาที่นี่ทำอะไรได้บ้าง นี่เลยค่ะ วิ่งว่ายพายปั่นล่องแพปีนเขาเดินป่า เหมาะสำหรับคนที่เป็นสาย adventure สุดๆ และไม่นานมานี้พี่ดงแกจัดกิจกรรมวิ่งเทรลแอบบอกว่าเต็มเร็วมาก สามารถติดตามกิจกรรมหรือข่าวสารต่างๆ ได้ที่ช่อง TikTok พี่ดงเลย เพราะบางกิจกรรมก็จะมีช่วงของมันเอง เช่นล่องแพก็ต้องให้พ้นช่วงฤดูน้ำหลากไปก่อน แต่รับรองว่ามาที่นี่ได้ทำกิจกรรมสนุกๆ และได้รับพลังจากธรรมชาติกลับไปแน่นอน ไม่นานมานี้ได้มีหน่วยงานเข้ามาร่วมดูแล ก็จะทำให้มีการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวได้ดียิ่งขึ้นไปอีก และที่ใกล้ๆกันยังมีที่ดูทะเลหมอกตอนเช้าและเย็น นี่เป็นไงล่ะ บอกเลยว่าพี่ดงแกถ่ายรูปสวยมาก ที่นี่มีอะไรให้ทุกคนเข้ามาค้นพบด้วยตัวเองอีกเยอะมาก มารับพลังงานจากธรรมชาติกันเยอะๆนะอ้อและที่สำคัญใส่รองเท้าที่เหมาะกับการเดินป่ามาด้วยนะ คือเราเป็นเล็บขบรองเท้าก็ลื่นอีก เลยตัดสินใจเดินเท้าเปล่าไปเลย เดินง่ายขึ้นเยอะ ฉันบอกเลยต่อให้ต้องเดินเท้าเปล่าก็คุ้มค่ะ